เป็นครูสอนระดับชั้นอนุบาล เมื่อครั้งที่แล้วนะคะได้รับไป พอดีสอนอนุบาล3ก็ได้ไปสอน ได้ไป สอนเด็กแต่เด็กก็พูดได้แต่ตัวเองอ่ะคือไม่ได้สานต่อตรงนั้น เนื่องมาจากว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของ teacher เนาะแต่ถามเราช่วยไหมช่วยคือในช่วงที่เวลาที่ teacher เขาสอนเนี่ยคือเราจะต้องหยุดใช่ไหมคะเราก็ช่วยดูกำกับดูเด็กว่าเป็นยังไงแล้วก็ส่วนนอกเวลาเนี่ย ตัวเองทำไหมทำแต่ว่าถามว่าทำทุกวันไหมก็เป็นบางครั้งนะคะเพราะว่างานเราก็ค่อนข้างเยอะ แต่ที่อาจารย์มาสอนนะครั้งแรก ก็ไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะคะของอาจารย์ก็เห็นว่า มีการลงภาพลงอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ ติดตามอยู่แล้วก็พอมา ครูใหญ่บอกว่าอนุบาล ยังไม่สานต่อก็คือต้องเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าอยากเข้าไหมตอนแรกไม่อยากเข้าค่ะเพราะว่าเราอบรมมาทั่วที่เลย เราก็อยากจะพักกันนะคะและอยากสุขภาพไม่ค่อยดีตอนนี้ไม่ค่อยสบายเมื่อเช้านี้มาเจออาจารย์อาจารย์ก็ยิ้มให้แล้วก็คือเด็กก็ยิ้มรับกับอาจารย์ไปในใจคิดว่า เมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีนึงแต่ว่าพอเราได้รับจากของระดับชั้นประถมจะรู้สึกว่าง่ายขึ้นนะคะง่ายขึ้นแล้วก็มีคำถามที่หลากหลายขึ้นนะคะจากที่เราถามของเด็กอนุบาลคือแค่ What do you see เด็กก็จะตอบ I see อะไรต่างๆตอนนี้ก็จะมี คำที่เป็นคำถามที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปปรับนะคะปรับประยุกต์ใช้กับเด็กๆได้เพราะว่า ส่วนมากคำศัพท์ที่เด็กๆได้รับนี่ก็คือสิ่งของที่อยู่ในห้องเนี่ยค่ะสิ่งที่เด็กๆรู้คำศัพท์โดยที่บางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องแปลให้เขานะคะไม่ต้องแปลให้เขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็สื่อสารได้นะคะอันนี้ต้อง